สวัสดีครับ ผมเล็กเชสิตจากบริษัท codemobiles นะครับ ในวิดีโอตอนนี้นะครับ ผมก็จะมาสาธิตวิธีการแก้ปัญหานะครับ หลังจากที่เราทำการอัปเกรดตัว Xcode หกจุดสาม นะครับ ซึ่งใช้ Swift เวอร์ชันหนึ่งจุดสอง นะครับ ในเคสนี้ผมมีเวิร์กช็อปนะครับ ซึ่งเคยรันได้ดีนะครับ บน Xcode เวอร์ชันหกจุดสอง นะครับ แล้วก็มันใช้ Swift เป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ แต่หลังจากที่ผมทำการอัปเกรด Xcode เป็นเวอร์ชันนะครับ หกจุดสาม ซึ่งใช้ Swift ที่เป็น หนึ่งจุดสอง ก็จะเห็นว่ามันจะมี error เนื่องจากมันมีเขาเรียก incompatibility เกิดขึ้นนะครับใน syntax บางอย่าง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมได้ทำวิดีโอไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เป็นวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของการทำ casting แบบต่างๆนะครับ ปัญหาส่วนมากที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากที่เราทำการเปิดโปรเจกต์ด้วย Xcode เวอร์ชันหกจุดสาม คือมันจะฟ้องเรื่องการ casting ง่ายๆมันจะจำเป็นต้องมีการทำเรื่อง force นะครับ force down cast วิธีการทำ force down cast คืออะไร อย่างแรกก่อนผมจะลอง build ดูนะครับ ผมกด command B เพื่อ build ตอนนี้จะเห็นว่ามี error หมด สิบเจ็ด ตัวนะครับ ถ้าเกิดเราทำการกดที่ตรงบริเวณนี้นะครับ ส่วนมากจะมีkeyword แบบนี้นะครับ ที่ชื่อว่า force down cast พูดง่ายๆคือคุณจะเห็นว่าถ้าเกิดในกรณีเนี่ยเมื่อก่อนการ cast แบบนี้นะครับ ในเวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยมันจะอนุญาตนะครับพูดง่ายๆคือสามารถ cast object ที่เป็นลักษณะเขาเรียกว่า any object นะครับในเคสนี้น่าจะ return ออกมาเป็นลักษณะเชิง any object นะครับโดยโดยที่เราคาดหวังว่ามันน่าจะสามารถ convert เป็น string ได้แน่นอนถูกต้องไหมครับ แต่ในเวอร์ชันหนึ่งจุดสอง เนี่ยมันไม่ยอมละนะครับ คุณจำเป็นต้องทำการ force มันนะครับ ในการใส่เครื่องหมายตกใจเข้าไปครับ ก็เรียกว่าการทำ force down cast นะครับ เห็นไหมเดี๋ยวใส่เครื่องหมายตกใจเข้าไปนะครับ อันนี้ผมจะลองกดดูนะครับ จาก สิบเจ็ด ก็จะเหลือ สิบห้า โอเคไหมครับ อันนี้มาดูkeyword นะครับ ผมจะไล่ keyword ทีละตัวทีละตัวเลยนะครับ ได้เห็นภาพกันว่าใช้งานยังไง อย่างกรณีนี้นะครับ any object นะครับ is not convertible นะครับ to N S dictionary did you mean นะครับ ก็เหมือนกันครับพูดง่ายๆมันพยายามจะ convert ตัวนี้เป็น dictionary แต่เนื่องจากตรงนี้อาจจะ return ออกมาเป็นเขาเรียกว่าเป็น any objects นะครับ คุณต้องทำอย่างนี้ การที่คุณจะทำการ cast เป็นแบบ as ธรรมดาเหมือนเมื่อก่อนเนี่ย จะต้องเป็นลักษณะของการทำเขาเรียก top cast เท่านั้นนะครับ หรือพูดง่ายๆคือเอ่อ เป็นไม่ใช่ top cast ตัวทีครับ เป็น up up casting นะครับ ก็คือการ cast กลับไปยัง base class แต่ถ้าเกิดคุณ cast ไปลักษณะไปคลาสอื่นอะไรก็ตามนะซึ่งมันไม่ได้การันตีว่าจะ cast ได้แน่นอน คุณจำเป็นต้องทำการใส่เครื่องหมายตกใจนะครับ ถ้าเกิดคุณต้องการจะ convert เป็นตัวแปรแบบที่ไม่ใช่ optional ถ้าเป็น optional ก็ใส่เครื่องหมาย question นะครับ แต่ว่าตรงนี้คุณก็ต้องเป็น question ตามด้วย โอเคไหมครับ แต่ในเคสนี้เราไม่ต้องการ เราต้องการเป็นเครื่องหมายตกใจนะครับ เอาล่ะ ผมจะนั่งไล่แก้นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันตกใจ ตกใจนะครับ ผมจะลองกด build ดูอีกทีนะครับ ว่า error น้อยลงไหม จะเห็นว่าเหลือ สิบสอง นะครับ เอาละแน่นอนครับ เราคงจะไม่แก้อย่างนี้ทุกตัวเพราะมันจะเสียเวลา เราสามารถใช้ tool ช่วยได้ครับ ไปที่ตรง Xcode นะครับ แล้วก็ไปที่ Edit นะครับ หลังจากนั้นมี tool ที่ชื่อว่า Convert นะครับ ให้เลือกตัวที่ชื่อว่านะครับ to latest นะครับ to latest Swift syntax ตัวนี้จะทำการสแกนหาทั้งโปรเจกต์เลยนะครับ แล้วก็ทำการ convert ให้เราอัตโนมัตินะครับ ก็จะเร็วนิดนึงนะครับ ในเคสนี้ก็จะเห็นว่าหลักการคือมันจะเติมเครื่องหมายตกใจให้เรานั่นเองนะครับ ผมจะกด save เพื่อทำการ snap ไว้นะครับ เพื่อทำการ rollback ที่หลังได้ อันนี้ก็ไปเลยครับปุ๊บ คราวนี้มาดูกันนะครับว่าหลังจากทำเสร็จแล้ว error น้อยลงไหมนะครับ ตอนนี้ error จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดนะครับ แต่จริงๆมีแค่ สาม ตัวแหละนะครับ มีแค่ สาม ตัวนะครับไอตัวนี้มันส่ง test นะครับ ผมจะลองกดดูตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าเราแก้ได้ไหม เอาละอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราจะเจอก็คือ ตอนนี้เราไม่สามารถที่จะทำการเขาเรียกว่า convert นะครับพูดง่ายคือ string กับ string จะไม่เหมือนกันแล้วนะครับ ผมจะเขียนเป็นคอมเมนต์นี้ให้ดูแล้วกันได้เห็นภาพนะครับ class string นะครับ จะไม่เท่ากับ string นะครับพูดง่ายคุณจำเป็นต้อง convert มันนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ จะเห็นว่ามันเป็นลักษณะ string ต้องไหมครับ แต่คุณต้องทำ <coughs> โทษครับ แต่คุณต้องการ convert มาเป็น string ธรรมดา ถูกต้องไหมครับ ในเคสนี้ตัวแปรนี้เป็นตัวแปร string นะครับ คุณต้องทำการ as เองนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายตกใจเข้าไปนะครับ ลองทำแบบนี้นะครับ ผมจะลองดูนะว่าน้อยลงไหมเหลือ ห้า นะครับ ถูกไหมครับ เคสนี้ผมก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ กับอีกตัวหนึ่งเปล่านะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้จะเห็นว่ามันเป็น string ถูกป่ะ แต่ว่าตัวที่มันรับจะต้องมันจะรับเป็น string นะครับ แล้วก็ต้อง as ครับ เป็นลักษณะ force cast นะครับ force down cast นะครับ แล้วก็เป็น string นะครับ อันนี้พูดง่ายบางอันก็แก้เองได้ บางอันก็แก้ไม่ได้ก็จะโง่ๆเอาละเหลือตัวสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็น error อีกชนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะมี keyword นะครับจริงๆยังไม่จบ โอเค โอเค ยังไม่จบครับ ตรงนี้มันพยายามจะ convert ไปเป็น string เหมือนกันนะครับ แต่ว่า type เนี่ย ตัวเนี้ย type มันเป็นอะไรเอ่ย type มันเป็น ขอกดจ้ำดูก่อนนะครับ type ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็น string ถูกป่ะ แต่ผม convert เป็น string ซึ่งมันไม่ใช่นะครับ ผมก็ต้องทำการแปลงลบนี้ทิ้งนะครับ แล้วก็อีกทีครับ ลอง build เอาละตอนนี้จะเหลือ error สุดท้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็น keyword อีก keyword นึงนะครับ มันชื่อว่านะครับ without initializing นะครับ or store properties นะครับ ตัวนี้หมายถึงว่าใน Swift เวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง เนี่ย มันจะบังคับให้เราเนี่ยทำการ initial นะครับ ตัวค่า property ทุกตัว ถ้ามี property ตัวไหนที่อาจจะไม่ถูก initial ในการทำ init มันจะไม่ยอมนะครับ ในเคสนี้ผมทำการวิเคราะห์มาแล้ว แล้วก็เห็นว่าตัวที่อาจจะมีปัญหาคือตัวนี้ครับ มันชื่อว่า photo reference นะครับ ซึ่งคุณอาจจะเห็นว่า เฮ้ย ก็มันมีการ initial แล้วไงนะครับ มัน initial แน่ครับ ถ้าเกิดมันเข้า if แต่ถ้าเกิดไม่เข้าล่ะ มันจะมีปัญหา นั้นเราจะไม่ต้องใส่ else เข้าไป เพื่อมีเคสรองรับว่าถ้าเกิดกรณีที่มันไม่เข้า if ก็ต้อง initial นี้นะครับ หลังนั้นผมก็จะทำการใส่ค่าอะไรไปสักค่าหนึ่งนะครับ ในเคสนี้แน่นอนเป็น string ถูกไหมครับ ผมก็จะใส่ค่า dummy ไปกันนะครับ เอาล่ะ ผมจะกด command B เพื่อ build อีกครั้งหนึ่งครับ ดูว่าหายไหม error หายหมดแล้วนะครับ สรุปคืออันนี้เราแก้ได้เพียงเพียงแค่ว่าเราจำเป็นต้องมีการ initial ค่า property ทุกตัวที่ประกาศใน class class นี้นะครับ ในฟังก์ชัน init นะครับ หรือ constructor เนี่ย ผมจะลองรันดูนะครับว่ารันได้จริงไหมเวิร์กช็อปนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ map นะครับ เป็นหลักสูตรของทาง Code Mobile หลักสูตรหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการทำ map ดูซิว่ารันได้ไหมนะครับ โอเคนะครับ สามารถรันได้ปกตินะครับ แต่ในเคสนี้อาจจะเห็นหน้าตาไม่สวยงาม เพราะเวิร์กช็อปนี้เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าขั้นตอนที่ยังไม่มีการทำเรื่อง auto layout นะครับ ก็เลยอาจจะมีหน้าตาที่ไม่สวยงาม ผมอาจจะต้องรันบน iPhone ห้า นะครับ แต่จริงๆแล้วเวลาเรียนจริงก็ต้องมีการทำ auto layout ด้วยนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตรันบน iPhone ห้า แทนนะครับ เปลี่ยน Simulator Scale อีกหน่อยนะครับ รู้สึกจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ สเกลมีหลายสเกลมากขึ้นนะครับ ก็อันนี้เป็น iPhone ห้าละนะครับ ไซส์ก็น่าจะพอได้อยู่นะครับ รันได้ไหมเอ่ย มาละนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ สามารถทำงานได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ลองพิมพ์ดูนะครับ บังลักนะครับ ปักเข้าไปนะครับ มีการหมุนนะครับ animate แบบต่างๆนะครับ เอาละนะครับ ในเคสนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่คือตัวอย่างในการแก้ปัญหานะครับ เกี่ยวเรื่อง syntax นะครับของ Swift หนึ่งจุดสอง นะครับ ก็โอเคแหละนะครับ ขอบคุณครับ